ให้แมวตัวเองถอดเสื้อมาให้หมาเขา อุ้ยอะไรกันนะนะ เองข้างนอกหมด เอ้ยเอ้ย
อยู่ตรงหน้าเขาเนี่ย มันยิงใครวะ
ไหน
ยังไม่เห็น
ไหน
โอ้
คนละทิศคนละทางเลยกูมองอ่ะ
เนี่ย
นั่นแหละ
กินยาก่อน กูออกไปแล้ว เฮลเฮลเฮล
<laughs>